ร้านนี้ใหญ่เลยนะฮะเป็นร้านปั๊มลมนะครับ นี่ครับพวกสว่านหินเจียนะครับ ใหญ่ครับร้านนี้ นี่ครับหัวที่กึ่งนะครับ ไฟหน้ารถนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายรถนะครับ ประแจนะครับ คัตเตอร์อะไรเงี้ย สารพัดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดบางแก้วนะครับ
ไฟให้ร้อนแล้วทาด้วยค่ะ แต่แผงคาไบไม่สามารถแต่งได้นะคะ
จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ใช้งานได้เนียนจริงแต่แต่งไม่ได้
ตอนนี้ผมอยู่ที่โซนของเก่านะครับ ของใช้นะครับ
แต่ถ้าทาแบบธรรมชาติแต่งได้เรียบเนียนได้
นี่ครับ
แต่แห้งช้าหน่อยเท่านั้นเองค่ะ อุดปะซ่อมรูรั่วรอยแตกร้าวนะคะ หรือจะแต่งเติมเสริมเนื้อขึ้นมาใหม่
ครับผม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะผลิตโดยอาจารย์ทวีงามทวีนะคะตามเสียงตามสายมาดูกันได้
ไฟก็มีนะครับ
การเดินคาไบไม่ได้เข้าบ่อยนะคะ 1 เดือนจะเข้า1
แต่ไฟ LED นะครับ
ครั้งเท่านั้นเองนะคะ ประหยัดแล้วมีประโยชน์ซื้อไป1ชุดนี่ปะได้หลายอย่างนะคะ
นี่ครับ ใครชอบนะโทรทัศน์
จะเป็นในรถในเรือ
ขาวดำสมัยก่อนนะ
ในครัวในสวนในไร่ใช้ได้หมดเรือบกเรือไม้เรือพลาสติกเรือ
เป็นมิตซูนะครับ มิตซู
หรือจะเป็นเรือแบบไฮเลอร์แตกร้าวก็ยังอุดปะซ่อมได้หรือเป็นเจ็ตสกี
ไม่รู้อะไรมาสารพัดนะครับ
ประหยัดแล้วมี
ของแต่งรถนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
<laughs>
ผลิตโดยอาจารย์ทวีงามทวีไม่ว่าจะเป็นโอ่งแตก
อะไรกันเนี่ย
แตกหม้อ
อะไร5,000ครับเนี่ย
ข้าว ขาแตกรั่ว
อ๋อ
หรือจะเป็นปั๊มน้ำ
หัวกึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย ครับอ๋อหัวกึ่งนะฮะ
เปิดแรงดันแรงอัดได้300 ปอนด์นะคะ
โอ้
ทนความร้อนได้กว่า100 องศา
อะไรมั่งครับเนี่ยเต็มเลย <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ
ใบพัดลมแตกร้าวก็ยังอุดปะซ่อมได้จะเป็นงานเล็กงานใหญ่ซ่อมได้หมดหม้อซึ้งนึ่งข้าวหม้อก๋วยเตี๋ยวรั่วหม้อกาแฟรั่ว ก็ยัง
ไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะของพวกนี้นะครับ
ประหยัดแล้ว
แปลกมากนะครับ
ใครๆก็ทำได้ เป็นปะสังกะสีก็เป็นร้อยๆเลย องค์ปูนองค์มังกรอ่างปลาอ่างปูนกระจกแตกร้าวตู้ปลาแตกร้าวก็ยังอุดปะซ่อมได้จะเป็นหลังคารถหลังคาบ้าน
เต็มเลยครับ นี่ รองเท้าก็มีครับ40 บาทนะฮะ นี่ก็มีน้ำยางนะคนรุมอะไรกันนะยางนะ เส้นละ190 บาท
190 บาทครับมี rubber ครับ
นี่ครับ ยางใหม่เลยนะฮะ ขอบ17นะครับ นี่ครับอุปกรณ์รถมอเตอร์ไซค์นะ เพียบเลย นี่พระก็มีฮะ พระก็มีนะครับ นี่ครับมอเตอร์ นี่ครับ พวกน็อตนะฮะ เป็นน็อตนะฮะตรงนี้ฮะ นี่เป็นฝานี่นะครับ เป็นพวกเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้านะครับ อุปกรณ์นะฮะ เครื่องอะไรครับเนี่ย เครื่องใหญ่มากนะ นี่ครับ ประแจนะครับ คัตเตอร์อะไรเงี้ย สารพัดนะครับ ไม่หมดนะครับมีเยอะนะครับตลาดกว้างมากเลยนะ ยังมีอีกนะครับ พวกของใช้นะครับ ไม่หมดนะครับ ไม่รู้อะไรมาครับสารพัดเลยครับ นี่หินฝนมีดนะครับ หินฝนมีดโคกสากก็มีนะฮะ ร้านนี้ นี่ครับอุปกรณ์ มีดเมิด สารพัดเลยครับ ไฟหน้ารถนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายรถนะครับ นี่ลอกครับ นี่ครับหัวที่กึ่งนะครับ นี่ครับพวกสว่านหินเจียนะครับ ใหญ่ครับร้านนี้ ผ้าคลุมรถนะครับร้านนี้นะ
ได้หมดทุกยี่ห้อนะ หัวสี่หุ่นนะ
นี่ครับ อุปกรณ์ที่เชื่อมนะครับ ก็มี
โอ้ไม่ได้เอาตัวมันมาด้วย
ครับเชิญกันนะครับสำหรับบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้อง ที่ ได้เดินทางกันมานะครับ ในตลาด วันพฤหัสกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์เป็นวันนัดใหญ่นะครับของที่นี่นะครับ นี่ครับ ไม่รู้อะไรนะ อุปกรณ์อะไรนะครับบอกไม่ถูกนะฮะ เยอะมากครับ
ครับดูกันนะครับวันนี้
ร้านนี้พัดลมนะครับ
ก็ บรรดาท่านพ่อแม่พี่น้อง
พัดลมแอร์ครับ
ที่ได้เดินทางกันมานะครับอย่าลืมนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ขอความร่วมมือกันด้วยว่า นะบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องที่ได้ เดินทางกันมานะครับในตลาดนัดของเรา
เครื่องซักผ้า ลำโพงอะไรนะครับเครื่องเล่นนะครับ
นะครับ ทุกๆคนกันนะอย่าเพิ่งคิดกันนะครับ ก็ เรื่องนี้ที่เรายังต้องมีมาตรฐานให้กับบรรดา พ่อแม่พี่น้องต้อง สวมใส่กันนะครับ ทุกท่านทุกคน
นี่ใครอยู่น้ำก็มีครับร้านนี้นะ ขายน้ำด้วยนะครับ ร้านนี้ใหญ่เลยนะฮะเป็นร้านปั๊มลมนะครับ ยอดครับร้านใหญ่ครับร้านนี้
พี่น้อง เดินทางกันมาในตลาดนัดของเรานะครับ ทุกๆวันอาทิตย์แล้วก็ พฤหัสบดี
ก่อนนะพวกน็อตพวกอะไรนะครับ
ในตลาดนัดเหล่านี้
เพียบเลยนะจะไซส์ไหนเนี่ย
โซนด้านหน้า
ดูครับ น็อตโอ้โห เพียบเลยนะ มีทุกรุ่นเลยนะครับ
ต่างๆมากมาย
นี่เป็นทางออกนะด้านนอกเนี่ยครับ ของเยอะครับท่านผู้ชมต้องมาดูเองนะ มีทั้งของกินของใช้นะครับ ของมือสองอะไรนะครับของเก่าๆครับมีเยอะแยะนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ